อำเภอท่ายาง สภาวัฒนธรรมตำบล สิบสอง ตำบล หน่วยงานภาครัฐและเอกชน กำหนดจัดงานท่าท่ายางดีจัง ตอนท่ายางที่รักครั้งที่ เจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อเปิดพื้นที่สร้างสรรค์สำหรับเด็ก เยาวชน และประชาชน ภายใต้แนวคิดเล่น เรียนรู้ ร่วมทำ แบ่งปัน สานสุข สอง เพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชน ใช้เวลาว่างในการแสดงความสามารถในด้านต่างๆ สาม เพื่อส่งเสริมกระบวนการมีส่วนร่วมของเยาวชน และภาคีทุกเครือข่ายทุกภาคส่วนของสังคม สี่ เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของอำเภอท่ายาง ห้า เพื่อเสริมสร้างรายได้ให้กับประชาชนในท้องถิ่น หก เพื่อให้ประชาชนในท้องถิ่นได้พักผ่อนหย่อนใจ
จากวัตถุประสงค์ของการจัดงานที่ได้กล่าวมาแล้วนั้น ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีและมีประโยชน์เป็นอย่างมากต่อเด็กและเยาวชน และเป็นประชาให้ประชาชนชาวอำเภอท่ายาง ถือเป็นการจัดกิจกรรมเพื่อเปิดพื้นที่สาธารณะให้กับศิลปะทุกสาขาอาชีพ ในพื้นที่ที่มีโอกาสแสดงผลงานอันทรงคุณค่า ภายใต้แนวคิด เล่นเรียนรู้ริเริ่ม ร่วมทำแบ่งปันสานสุข ส่งเสริมการทำกิจกรรมร่วมกันระหว่างคนในครอบครัวและชุมชน